สวัสดีครับ เช้านี้ผมมาอยู่ที่ ท่าเรือท่าไคร ตำบล ทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังนะครับ เวลาประมาณหกโมงเช้า ซึ่งนานๆสักครั้งหนึ่งที่ผมจะตื่นเช้าแล้วก็ มาถึงที่นี่ในเวลาที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ท่าเรือท่าไครเป็นท่าเรือเล็กๆ เป็นท่าเรือในชุมชนหมู่บ้าน แต่ก็ มีประวัติอันยาวนาน เพราะว่าที่นี่ก็สามารถจะ ออกไปสู่ทะเลใหญ่ ทะเลอันดามันได้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งตะวันออกนะครับ จะเห็นแสง เรื่อเรื่อเรืองเรืองอยู่ตรงขอบฟ้าไกลๆนู่น พระอาทิตย์ก็กำลังตื่นขึ้นมาทักทายชาวโลกแล้วครับ หลายๆคนจะรู้จักที่นี่กับร้านอาหารท่าไครซึ่งเขียนไม่เหมือนกันนะครับ บ้านท่าไครเดิมก็คือไม้มลายคอควายรอเรือ แต่ร้านอาหารนี่ ก็จะเป็นไม้ม้วนแล้วก็คอควายลอลิง ตรงใกล้ๆท่าเรือขณะนี้ก็มีเรือจอดอยู่หลายลำนะครับ จะเห็นกระแสน้ำกำลังไหลขึ้น กำลังไหลขึ้นค่อนข้างแรง เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้ำจะขึ้นสูงสุดเวลาประมาณ แปดโมงกว่า หรือหกโมงกว่าผมดูตารางไม่ชัดนะครับ เบื้องหน้านี่ก็เป็น เวิ้งน้ำที่กว้างขึ้นนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ยเขาบอกว่าไปถึงน้ำตกน้ำเค็ม ถ้าซ้ายมือนี่ก็จะไปอีกทางหนึ่ง ผมลืมไปแล้วครับว่าจะไปไหนได้ กลับมาตรงนี้ก็จะเห็นเป็น เห็นเป็นกระชังปลานะครับ มีคนไปเลี้ยงปลาอยู่ตรงนี้ เป็นฝั่งตะวันตกครับ ก็มีกระชังปลาอีกหนึ่งกระชังที่เพิ่งมีการเลี้ยงเมื่อไม่นานนี้เองอ่ะผมให้ดูท่าอ่าไม่ใช่ท่าเรือสิ ให้ดูร้านอาหารท่าไคร อีกครั้งหนึ่งชัดๆนะครับ ก็เป็นร้านอาหารริมน้ำที่มีคนนิยมมา กันค่อนข้างเยอะ แต่ผมเองนี่ไม่เคยนั่งเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ตรงใกล้ๆท่าเรือนี่ก็มีมุมเล็กๆอยู่มุมหนึ่งจะเรียกว่ามุมก็ได้จะเรียกว่าลานก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่า ขึ้นคานของเรือหรือโรงซ่อมเรือผมไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้เป็นอยู่กลางแจ้งนะครับเป็นเรือลำที่กำลังมีการซ่อมแซม ใกล้จะเสร็จแล้วก็ดูงดงามทีเดียวครับ ให้ดูมุมบนมุมสูงนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่ก็เป็น คนกำลังยืนอยู่ตรง หัวเรือพลีดนะครับ แล้วก็กำลังใช้พายงัดพายงัดอยู่เบาๆช้าๆเนี่ยเราภาวนาไว้เขาพายไวๆจะได้เข้ากล้องชัดๆแต่แกก็ แกไม่สนใจแกพายของแกไปเรื่อย ก็เป็นความ สดใสยามเช้าที่เห็นภาพ วิถีของผู้คนที่นี่นะครับ ปลาไล่เดือนหรือไหม ปลาไล่เดือนหรือไหม แกจับได้หรือ คุณเมธามาแล้วครับ